ไอ้จ่อยโยก ไอ้จ่อยโยกครับ เดี๋ยวเรารอติดตามนะครับ ว่าหยกสิขอกินบ่นะครับ โดนโยกไปแล้วครับ เดี๋ยวรอบนี้แล้วครับ โอ้ย ตอนนี้กำลัง <laughs> อะไรวะ เห็นป่ะ เดี๋ยวรอก่อน น้องหยก เดี๋ยว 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 ขอลูก ขอ เขาจะได้เอาให้กินนะลูกเนาะ ขอ พยักหน้า พยักหน้าลูก ตอดเงา ตอดเงา หยกตอดเงาลูก ตอดเงา เออ ตอดเงา ตอดเงาลูก ตอดเงา ดีมาก ตอดเงาลูก โอ้โห ดีมากลูก ตอดเงา พยักหน้านั่นแหละครับ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจคำว่าตอดเงานะครับ ตอดเงาลูก โอ้ย ตอดเงานะครับ โอ้โห ส่ายหัวไปเลยนะครับ โอ้ย เอามาเถาะ เอามาเถาะ เขาอยากกินแล้ว วินหัวแล้วนี่ ฮะ มาเถาะ หญ้า หญ้ามาเถาะ หญ้ามาเถาะ ตอดเงาจนปวดคอแล้ว เอา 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 โอ้โห มีโยกครับ โอ้โห เอา ได้กินสมปรารถนาครับ กับน้องหยกนะครับ หน้าตานะครับ เริ่มแล้ว อ้าว ฝากติดตามด้วยนะครับ เขาสิออกลูกเร็วๆ นี้เด้อ สิอัปเดตให้เบิ่งเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม